คน ดูค่ะ ดอกหนาๆ ดอกใหญ่ๆหนาๆแบบนี้จ้ะ โอ้ น้ำหนัก สวัสดีค่ะทุกคน นานาจ้า ไทเลยในต่างแดนจ้ะพี่น้อง วันนี้นาก็มาเก็บเห็ดอีกนะคะ เก็บอยู่บน ไหล่ถนน เห็ดมัน เห็ดดอกใหญ่แล้วพี่น้อง เห็ดไอ้มันดอกเริ่มโต ดอกโต เต็มที่แล้วค่ะ มันก็เลย เริ่มเห็นง่ายแล้ว หาง่ายตรงไหล่ถนนนี่ วันนี้นาออกมาเร็วค่ะ เพราะว่า ช่วงบ่ายมันมืดเร็วเนาะ แล้วก็เลยออกมา เร็วกว่าทุกวันหน่อย จะได้มีเวลาหา แล้วแฟนก็มีประชุมรีบมาส่งแล้วก็รีบกลับไปประชุม มาจ้า เก็บเห็ดกันยาวๆจ้าวันนี้ เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่า ฝนจะไม่ตก อากาศน่าจะดีอยู่ แต่ตอนนี้ยังหนาวอยู่นะคะ อากาศยัง ไม่ถึง10องศา 8-9 องศา เห็ดดำนี่เป็นป่าใหม่ที่นาเพิ่งมาเก็บปีแรกนะคะเนี่ย โอ้ยดูค่ะทุกคนดอกใหญ่มาก เขาโตเต็มที่แล้วไงเห็ด นี่ กองไม้ยิ่งโตค่ะ ไอ้สีดอกเห็ดเนี่ยกับ ไอ้ใบไม้อะสีเขาค่อนข้างคล้ายๆกันค่ะ ต้องจ้องดีๆหน่อยถึงจะเห็น แต่ถ้าเราเห็นดอกหนึ่งแล้วอยู่ใกล้ๆกันมันก็จะมีเรื่อยๆ เนี่ยนาว่าเขา ชอบที่เป็นที่ราบที่เอียงๆอะค่ะไม่ใช่ที่ราบ เป็นที่เอียงๆที่ เป็นเนินแล้วก็ลาดลงไป เอียง ไอ้ที่ราบๆเรียบๆน่ะไม่ค่อยมีนะคะ แต่ถ้าเป็นที่ชันๆน่ะ ออกดี ว่านาไปเก็บมาหลายป่าแล้วนาสังเกตดู ป่าไหนที่มันเป็นพื้นที่เรียบๆนี่ จะไม่ค่อยมี โอ้ยดอกสวยจังเลยทุกคน สวยมาก นี่ค่ะ โอ้ย หักไปแล้วดอกนี้ ดูค่ะ สวยมากๆเลย เมื่อวานนาไม่เดินมานะจุดนี้นาเดินขึ้นไปข้างบนนู่น อุ้ยร่วงแม่ มันชันนะมันจะล้ม แดดไม่ออกเริ่ม มี ไอ้นี่แล้วค่ะไอเย็น เริ่มหนาวแล้วนาเริ่มหนาวหนาวแล้ว ไม่มีแดด ทุกคนทางนี้ยิ่งเยอะค่ะทุกคน โอ้โห ดู เยอะมากเลยค่ะ มิน่าป่านี้นามาทีไรเจอรถคนมาจอดทุกคนเข้ามาทุกทีเลย เพราะเห็ดมันเยอะนี่เอง ดูนี่ค่ะ โอ้ย แต่มันเป็นสีนี้นะทุกคนต้องมองดีๆนะคะ เหลียวเบิงต้องเบิงเหลียวเบิงดีๆเด้อพี่น้องว่าซั่นก็เหยียบจ้ะ สีมันคล้ายกันเนาะกับใบไม้ ดูค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห ดอกโตสมบูรณ์อะ นี่ ว้าย ไหนอะเมื่อกี้นามองมาตรงนี้นาเห็นแวบๆอันนี้รอยอะไรไม่รู้ นี่ แดดเริ่มมาหน่อยนึงแล้วค่ะทุกคน นาก็หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ กลัวจะเหยียบ ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อน โอ้ มันสวยไปหมดเลย โอ้ตรงนั้นตรงนั้นนาว่านาเห็นแล้วแวบมันอยู่ไหน นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้สี <laughs> สีมันเป็นสีนี้ไง เดี๋ยวพวกนั้นเดี๋ยวค่อยไปตัดขาเอากองไว้ก่อน เดี๋ยวนาหาพวกนี้ไม่เจอไง ถ้าเราเห็นเราต้องรีบเก็บไว้ก่อน งั้นมันจะหายไปในพริบตา เพราะสีมัน กลมกลืนกับใบไม้ มีตรงไหนอีก มีตรงไหนอีกคะทุกคน ใครมองเห็นมั่ง ดูใบไม้ค่ะ เราจะมองเห็นไหมสภาพอย่างนี้ นาว่านางไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปตัด ขาพวกนั้นกันค่ะ แดดออกแล้วค่ะทุกคน เริ่มมีแดดขึ้นมาหน่อยนึง ดูขายาวยาว ดอกก็สวยค่ะ จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ เข้ามาแป๊บเดียวเอง ดอกมันใหญ่ไง เห็ดดอกใหญ่ ก็เลยเต็มเร็วเนาะ โอ้ย พี่น้อง ออนซอนเนาะจ้ะ ออนซอนดอกเห็ด แต่ว่าเห็ดตัวนี้นั่นหนาว่าแกงบ่แซ่บจ้ะ แกงไม่อร่อยนะ ทำเป็นแกงลาวอ่ะ ไม่ค่อยอร่อย ต้องทำเป็นซุป เป็นซุป เป็นไอ้อะไรนะ ผัด หรือทำเป็นต้มยำน่ะ ให้มันมีรสจัดๆ อ่ะ เออ อร่อยค่ะ อย่างนั้นน่ะ แต่ถ้าไปทำเป็นแกงอีสานบ้านเราอ่ะ นาว่ามันค่อนข้างจะจืดๆ ยังไงไม่รู้ ไม่ค่อยอร่อยค่ะ ไปจ้า เหมือนนาว่านาเห็นเห็ดมันปูไกลๆ มันจะใช่หรือเปล่าคะทุกคน เออ ใช่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดมันปูหน้านี้มันจะมองเห็นง่ายไง เนี่ยค่ะ ก็จะมองหาง่าย เห็นง่าย ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งเห็ดดำจ้ะพี่น้อง ว่าไอ้ดอนนี้นะจ้ะ มันมีแต่ดอกหนาๆ ดอกใหญ่ๆ หนาๆ แบบนี้อะจ้ะ โอ้ น้ำหนักดีขนาดเลยเด้เนี่ยพี่น้อง เพียจ้ะ พุ้น พุ้น พุ้นนะจ้ะ นะ มันดอกมันหนา มันก็จะน้ำหนักมันก็จะดีไง เนี่ย เบิ่งพี่น้อง เนี่ย เออ แต่ขาไม่ค่อยยาวเนาะ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ นาก็วางตะกร้าไว้ตรงนู้น ว่ามันเต็มแล้วก็เลยบ่ถือมานำ คิดว่ามันสิบ่ลามมาหลายนะจ๊ะ บ่เก็บมาเก็บมา ลามมาลามมาหลาย เบิ่งพี่น้อง โอ้โห ต้องเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวไม่งั้นมันจะลืม มันจะมองไม่เห็น นี่อีก นี่จ้ะ ตรงไหนอีกเมื่อกี้นามองเห็นแบบโอ้นี่นี่ มีตรงไหนอีก เต็มแล้วค่ะทุกคน นาก็จะเปลี่ยนใส่กระเป๋าแล้วค่ะ อุ้ยนาเก็บกองไว้ตรงนู้นก็มีค่ะ เอามาไม่ได้ เพราะว่ามันเต็มหมวกนะเอาหอบใส่หมวกมา ฟ้าวเก็บยาวๆเลยจ้าวันนี้พี่น้อง แต่ว่านาจะถือเอาไป ไหวหรือเปล่า เพราะว่านา ว่าจะไม่ตั้งไว้ไหม นาว่าจะถือไปด้วย มันจะหนักไหม เพราะมันยังไม่เต็มไง มันยังไม่เต็มกระเป๋าเหลืองนะ โอเค ตัดขาเอาพวกนู้นค่ะพี่ทีนี้ เสร็จแล้วค่ะตรงนี้ ไปค่ะ นั่นนาเห็นอยู่ ตรงนั้นค่ะทุกคน เห็ด นี่ค่ะทุกคนอุ้ยดอกหนามากเลย ดอกหนา น้ำหนักดีขายาวๆ โอ้ยหัวหยิกๆอันนี้เป็นกอแต่ว่าเป็นหยิกๆ เป็นตัวงองอ วันนี้อากาศดีค่ะทุกคน นี่ เบิ่งพี่น้องโอ้ยเห็ด ยุ่มเอายุ่มเอาเลยพี่น้อง ยุ่มหัวเลย ไม้กันสั่นอันใหม่นี่น่ะใส่ ยากยาก ใส่บ่ถนัดจ้ะ อันเก่าก็ยังบ่ทันได้เก่งบ่ทันได้จำได้ดีอยู่ ซื้ออันใหม่อีก <laughs> แห้งตกไก่พี่น้อง มันไอ้นั่นนะจ๊ะมันเตี้ยแล้วมันต้อง คอยปรับคอมัน เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง หัวหยิกๆหนาๆนี่ โอ้ยอุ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 ้ย น่าจะหัวทิ่มจ้ะ มีรอยคนมาเก็บอยู่นะคะทุกคน แต่น่าจะนานแล้วค่ะ โอ้ย มีแต่กองามๆพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดวันนี้ ถูกใจจริงๆเลย ถูกใจมากๆเลยค่ะวันนี้ ดู โอ้ บางดอกก็เปื่อยแล้วนะคะทุกคน น่ะย่างเข้ามาใกล้ที่ฮอดเมืองอัน จนเข้าเขตเมืองเห็ดผึ้งยักษ์นั่นล่ะจ้ะ มันมีเห็ดไหม หนาบ่ขึ้นไปหรอกเชิญนะตรงนี้ค่ะ เมืองเห็ดผึ้งยักษ์ มันดูมันคงจะไม่มีเห็ดหรอกเพราะว่ามันเป็นแห้งๆอย่างเงี้ย เห็ดจุดนี้ก็เยอะมากเลยค่ะทุกคน หน้าเข้าไปข้างในนู่นนะไม่มีเห็ดไหม ใกล้ๆไอ้เมืองเห็ดผึ้งยักษ์อะค่ะ ไม่มีเลย แต่นางไม่เข้าไปตรงเห็ดผึ้งยักษ์หรอก คิดว่ามันไม่มีเห็ดเพราะว่ามัน ที่ตรงนั้นมันไม่ค่อยมีมอส มันเป็นดินแห้งๆ นะก็เลย ออกมาจะออกกลับบ้านแล้วค่ะเนี่ย ติดถนนจะออกบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วเก็บตรงนี้เสร็จก็กลับแล้ว เพราะว่า เราต้องกลับก่อนมืด ตอนนี้บ่ายโมงค่ะทุกคน วันนี้มีแดดฟ้าเป็นใจ ไม่ถึงกับแดดจัดนะ แต่ก็ไม่มืด ก็ถือว่าดีค่ะถือว่าดีมากเลยวันนี้อากาศเป็นใจมาก นาก็ได้เห็ดพอสมควร น่าจะ3ตะกร้า 3-4 ตะกร้าได้3ตะกร้ากว่าๆนะคะ ก็เกือบ10 โลนะนาว่า ถ้าเก็บมารวมกันกองกัน ไอ้รวมกันอย่างนี้นะก็ จะตัดขาไปด้วยมัน จะตัดง่ายกว่า ถ้าตอนเก็บ ตัดไปด้วยแล้วมันช้าค่ะ นาต้อง ตั้งกล้องด้วยไงมันก็เลยจะช้าตรงนั้นแหละ ตรงที่เราจะตั้งกล้องนั่นแหละ อากาศพอตกบ่ายมา ลมเริ่มแรงค่ะทุกคน ลมก็มาเริ่มครึ้มมาแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวไปเอาจุดนี้มีอีกจุด นี่ ดอกสวยสวยค่ะทุกคน ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดอกสวยมากๆเลย โอเคค่ะ วันนี้นาก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน นาจะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามา รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นากลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนนาก็จะมาทำความสะอาดเลือกเห็ด คัดเห็ด แต่ว่าวันนี้ไอ้ส่วนใหญ่นาก็ตัดขาแล้วนะ ก็จะมีบ้างที่ยังไม่ได้ตัด แต่ก็ไม่เยอะค่ะ เยอะเลยแน่นกันเลย โอ้โห อีกตะกร้าหนึ่งอยู่ข้างนอกค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนอีกหนึ่งตะกร้า เดี๋ยวนาจะทำกองนี้ให้เสร็จก่อนแล้วนาถึงจะเทจากตะกร้า นี่มันก็เยอะละ โอ้ยวันนี้แดดออกบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน แดดออก โอ้ย อากาศดีมากเลยค่ะ น่าจะรีบทำให้เสร็จก่อน เพราะว่า วันนี้จะออกไปแฟนเลิกงานก็จะไปซื้อกับข้าวกัน ก็จะเข้าในเมือง ไปซื้อกับข้าวกันค่ะ เห็ดวันนี้มีแต่สวยๆเลยค่ะ ดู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 